So, you're from London.
The Woman in Black เป็นผลงานเรื่องแรกของแดเนียล แรดคลิฟฟ์หลังจากเสร็จสิ้นการแสดงเป็นพ่อมดแฮร์รี่พอตเตอร์ในแฟรนไชส์หนังแฮร์รี่พอตเตอร์ที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเรื่อง The Woman in Black สร้างมาจากเรื่องเล่าสยองขวัญที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ผลงานจากผู้สร้างหนังสยองขวัญร่วมสมัยอย่าง The Ring และก็ The Grudge แดเนียล แรดคลิฟฟ์ได้พูดถึงการเลือก The Woman in Black เป็นจุดเริ่มต้นของเขาหลังจากรับบทเป็นพ่อมดในแฮร์รี่พอตเตอร์มานานกว่าทศวรรษค่ะว่าเขาอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเขาต้องการเติบโตอย่างแท้จริงในวงการบันเทิงค่ะโดยไม่คิดจะเลือกเส้นทางที่ง่ายกว่าอย่างการเลือกแสดงหนังแฟนตาซีเพราะอยากทำให้ทุกคนนั้นแปลกใจ และเห็นค่ะว่าตัวเขานั้นมีศักยภาพเพียงพอที่จะแสดงหนังในแนวอื่นๆด้วยเหมือนกันค่ะ The Woman in Black คือหนังสยองขวัญที่สร้างมาจากนิยายคลาสสิกของซูซานฮิลที่มีกลิ่นอายนิยายสืบสวนสอบสวนของอากาธาคริสตี้และก็นิยายสยองขวัญของสตีเฟนคิงโดยมันถูกสร้างเป็นละครเวทีเวสต์เอนด์ของกรุงลอนดอนเริ่มแสดงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปัจจุบันค่ะและก็ยังสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ฉายทางโทรทัศน์และก็ละครวิทยุของ บี บี ซี มาแล้วอีกด้วยค่ะ ด้วยแดเนียล เรดคลิฟฟ์รับบทเป็นอาร์เชอร์คลิฟทนายจากลอนดอนที่เดินทางมาชนบทเพื่อขายบ้านอิลมาร์ชแต่เขาก็ต้องพบกับความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้รวมถึงผู้หญิงในชุดดำปริศนาที่ตามมาหลอกหลอนค่ะโดยเขาได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างการรับบทแฮร์รี่พอตเตอร์กับตัวละครในเรื่องนี้ก็ว่าครั้งนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับเขาเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่เขาได้แสดงเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเพราะอาเธอร์นั้นเป็นทนายและก็มีลูกแล้วและเขาก็ยังมีอดีตที่เจ็บปวดซึ่งก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าในบ้านอิลมาร์ชค่ะ และเขาก็ยังได้สรุปถึงความรู้สึกที่เขามีกับหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะว่านี่คือหนังที่ถ้าเขาไม่ได้แสดงเองเขาก็คงกลัวเกินกว่าที่จะดูมันแต่ในขณะเดียวกันนี่คือหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคอหนังสยองขวัญค่ะเพราะมันมีบรรยากาศที่น่ากลัวและก็มีองค์ประกอบของหนังแนวนี้อย่างครบถ้วนอย่างเช่นช่วงกลางของเรื่องที่แทบไม่มีบทพูดเลยแต่มันก็จะทำให้คนดูนั้นนั่งไม่ติดเก้าอี้ค่ะซึ่งเขาก็ไม่ได้เจอกับภาพยนตร์ที่จะทำให้ผู้ชมนั้นขนลุกโดยไม่รู้สึกตัวแบบนี้มานานแล้วค่ะ ซึ่ง The Woman in Black ก็จะลงโรงเข้าฉายให้คอหนังสยองขวัญไทยได้ชมกัน เก้า กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ณัฐการถิ่นทิพย์ Voice TV รายงานค่ะ